ตอนนี้ก็ ถึงบ้านพ่อเฒ่าแล้วครับพี่น้อง โอ้ทางเข้าบ้านเพิ่น ว้าว้า นะฮะ โยกซ้ายโยกขวานะ
ปีนี้เราคือบ่เฮ็ดนา เฮ็ดแต่นี้
โพ้นหลังสุดท้ายไปแล้วครับผม พาลูกพาเมียมาเยี่ยมพ่อเฒ่าครับ พ่อเฒ่า
สาระและความบันเทิงกับช่องมานาสตอรี่
บ้านสามหลังก็ญาติพี่น้องนะครับเรียงกัน เป็นบ้านอาเนาะ เรียงกันไล่ซ้ายอยู่ นะครับทุกคนครับ
รองเท้าหาย
เป็นไงบ้างฟางโอเคไหมลูก โอเคมากเลยอะ
รองเท้าหาย
มามามาลงมาลงมา ถึงบ้านพ่อเฒ่าแล้วครับทุกคน มะพร้าวนะครับ เจ้าเมลอนโอ้ นู่นมาอีกตัวหนึ่งดีใจเห็นเจ้าของมา เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
พี่มึงไงจำได้ไหมเนี่ย
โอ้มันจำไม่ได้มันจำไม่ได้ แต่ก่อนตัวนี้ก็ ไปอยู่กับแอดมานาที่บ้านนะครับที่กรุงเทพ แต่มันชอบไล่วิ่งกัดมอเตอร์ไซค์ ก็เลยเอาไว้บ้าน
มันไม่กัดหรอก
อยู่ได้ไหมเนี่ยมันจำ
โอ้มันดีใจนะ ไอ้เจ้ามะพร้าวเนี่ยชอบวิ่งไล่กัดมอเตอร์ไซค์นะครับ
พี่พ่อมาเปิดให้แนะ
อาถือไว้ดิ
มันก็อยากลงใจจะขาดแล้วมัน
ลงมา
โอ๊ยไม่ไม่ไม่
ตัวนี้ก็ขนของลงนะฮะ
ลงมาเร็วๆ อย่า จำไม่ได้แล้วนะ
ลงมาลูก คนละขาคนละขา
เอาพันลงรถ50 โลฮะ50 โล
กระโดดลงมากระโดดลงมากระโดดลงมา
โอ้ย น้องกูดีใจ ดูเจ้าก็มาแล้วว่ะ
ไม่เอาต้นไม้ต้นมุนจะ
อย่านะ
ฮะ
<laughs>
เด็ก
โอ้ยลูกสาวก็มาละว่านี่เราทับหมาว่างนี่หรอก
แม่ต้นไม้เจ้าแม่
จำไม่ได้หรอเลี้ยงมาแต่เด็กเลยนะ
เออ เออ
แม่ต้นไม้เจ้า
ลูกสาว
ทวี
แม่หวัดดีจ้ะ
สวัสดีลูกอยู่นี่
ขนกองนี่ขนกองเสียผ้าอ้ายขึ้นบนบ้านแล้ว
เออ
เอาไปมองที่อ้ายค่อยนอนน่ะ เนี่ยกองสีชมพูเนี่ย
แม่ต้นไม้เจ้าแม่
เนี่ยกองสีชมพูเนี่ยเออ
แม่เอาไปตากฝนกันไหมโอ้
ไปมองที่อ้ายนอนน่ะมองเก้าที่อ้ายนอนทั้งเที่ยงน่ะไป เออ ขนไปซอยอ้าย
ได้เอาต้นไม้ลงก่อนมันเริ่มทั้งเบิดหนังสิตาย
เอากล้องนี่พร้อมแล้วเนี่ยกล้องนี่ มองที่อ้ายค่อยนอนน่ะเห็นบ่จับเออ
บอกกล้องไม่ต้องเอาต้นไม่ต้องเอากระสอบไปเอาแต่กล่อง
เอาตะกล้องนี่ไป
โยกไปทีละอัน ให้มันยกหลายมันยกก็ได้
นักบ่ล่ะ
นะ คนบอกอ่ะ
เออ
มันยังเสียตื่น
ยกไปที่นี่อันหรือยัง โอ้นี่บอกของฝากแม่เนี่ยของฝากแม่เอาบอนสีมาฝากแม่นะฮะ
ต้องรดน้ำก่อนเนอะ
ที่บ้านก็เลี้ยงบอนสี โอ้ได้ต้นองุ่นไหมนะลูกสาวซื้อต้นองุ่นมาฝากนะครับ
รู้แล้วว่ามันดีใจไม่มีอาหารหนู
นะครับ
โอ้ดีใจดีใจดีใจ
แม่เฒ่าได้ต้นองุ่นไปแล้วคุณ
ดีใจ
อมไปละ
โอ้ดีใจดีใจโอ้ดีใจดีใจ
เอ้า ลงสีนี่เอามาแล้วกับพ่อนี่ ประกอบป่ะนี่ พอเฒ่าซื้อลงสีไหมฮะ
ตั้งขึ้นได้ย่ายว่าสั่นเสียเลยต้นแพงไง ว่าต้องห่วงเจ้าเอาต้นไม้ขึ้น
อ่ะนี่ก็เป็นต้นไม้ที่เอามาฝาก ทางบ้านนะครับ เอาไปทั้งนี้นี่กับกองกระเป๋าเสียผ้าไอ้ นี่กองนึงเด้อนี่ กินข้าวไป
เดี๋ยว ครับ
บอกว่าไม่ไหวแล้ว
อ๋อไม่นอนอยู่ในป่าแล้ว นี่ฮะ บ้านเพิ่นก็อยู่จังซี่แหละฮะ หลังนี้ก็
ป่าดงดิบ
ไม่ไรเนาะ
นี่ฮะแต่เฒ่าเพิ่นก็เอาได้ต้นองุ่นเพิ่นว่า
ขี่อยู่คน
สั่งลูกสาวว่าอยากได้ต้นองุ่นเพิ่นว่าลูกสาวได้ซื้อมาให้
ลูกสาวอัน
ต้นไม้ที่โตๆอยู่แถวนี้ก็นี่แหละนะพอ ลาแอปนามาก็จะเอามาปลูกด้วยต้นนี้เป็นต้น อะไรนะ โตละปลูกไว้5 ปี 6 ปีฮะโตละ ปลูกไว้นะ
ไอ้หมองก็อยู่กัน อยู่มาจะใส่มา
เออหวัดดีหวัดดี อ่ะนี่ก็กำลังแกะต้นไม้ พักฟื้นก่อน ต้นไม้พักฟื้นเลยต้นไม้นะมาฝากมันตอนนี้ มาปลูก เนี่ยหลุมเนี่ย หลุมนี่เป็นหลุมอ่านนอกคาบอกให้ถมมาถมเนี่ย มันขุดไปขายตลาด ทางออกมันแคบตกหลุมเพราะยังเดี๋ยว บอกให้ถมตั้งงวดก้อนบ้านถม เนี่ยก็ต้นอะไรต้น ไม่มีเธอ โตไวเหมือนกันนะ อ่ะสวัสดี FC ลูกอันนี้ก็น้องข้าวฟ่างนะครับ เป็นไงบ้างอยู่ท้ายรถเป็นไงบ้างครับอยู่ท้ายเป็นไงบ้างคุยให้พ่อฟังสิ
เย็นดี
<laughs> เย็นดี
เหนื่อย
ต้นไม้
นะ
ไม่อยู่เลย แห้งได้
ดึงออกไป
มีแต่ขนหมาเต็มเลยนะขนเจ้าเมลอนนะ
เดี๋ยวไปเรียกเด็กมาช่วยยกของหน่อยเว้ย
ไปกระเป๋าข้างล่างนะผู้ปล่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เจ้ายก
โอ้โหมันวิ่ง ฟางถอดเชือกออกให้มันดีกว่าฟางเจ้าเมลอนเนี่ยถอดเชือกออกให้มันก่อน
เดี๋ยวก่อนให้มันนั่นเดี๋ยวเพื่อมันโดนเลยไง
เอาไว้นี่ก็ได้ห้ำค่อยเดี๋ยว ทิ้งนี่ก็ได้ระวังแก้วด้วย
เออนี่สาย ไฟเขาเนี่ยไฟช็อต
ที่ข่าวนี่อยู่ไหน ไฟใส่
ไฟหูดมันควรออกเฮียน
เอาว่าทิ้งนี่ทิ้งต้นไม้ที่ไปนอนนั่น
เดี๋ยวผม
ครับผมเอา
เรียนร่อนนี่ได้ไหม
นี่แหละมาถึงบ้านถึงซองครับอ่ะ
ห้องมันยังไงมีเงิน
ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันครับบรรยากาศต่อไปเป็นยังไงบ้างเนาะ ถ้า
เนี่ย
ครอบครัวมาเยี่ยมมายามพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับ ดูบ้านเพิ่นละ
กระเป๋าของป้าเอาขึ้นไปมีแต่คนมาเนี่ยนะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับมาเจอกันคลิปต่อไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจกันครับสวัสดีครับ